สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะสัปดาห์ที่สิบเจ็ดหน่วยเมล็ดข้าวสีทองวันนี้เราจะเรียนเรื่องอาหารและขนมที่ทำจากข้าวกันนะคะประจำวันศุกร์ที่สิบเจ็ดธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้ออาหารที่ทำจากข้าวขนมที่ทำจากข้าวกันนะคะมาดูอันแรกคืออาหารที่ทำจากข้าวนะคะ ข้าวจัดได้ว่าเป็นอาหารหลักของบ้านของเราทุกบ้านนอกจากจะนำมารับประทานอาหารคาวได้แล้วยังสามารถนำไปประดิษฐ์เป็นอาหารที่เป็นขนมที่ทำจากข้าวได้อีกด้วยซึ่งข้าวที่นิยมมาทำนั้นก็มีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนำมาเป็นขนมไทยได้หลายเมนูซึ่งแต่ละเมนูก็มีกรรมวิธีในการทำที่แสนง่ายดายจะทำกินเองหรือจะทำขายก็ดีและที่สำคัญใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายใกล้บ้านและง่ายอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมายกตัวอย่างการทำอาหารจากข้าวและขนมที่ทำจากข้าวให้เด็กๆได้ชมกันนะคะพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะอาหารที่ทำจากข้าวอันแรกอันนี้เด็กๆเคยเห็นหรือเอ่ยอ่าอันนี้เขาเรียกว่าข้าวหมกไก่ค่ะต่อไปข้าวคลุกกะปิค่ะมีเครื่องเคียงเยอะแยะมากมายเลยนะคะข้าวผัดปูข้าวยำน้ำบูดูของภาคใต้ข้าวมันไก่คุณครูเชื่อเลยว่าข้าวมันไก่เด็กๆต้องรู้จักทุกคนเลยใช่ไหมคะต่อไปข้าวข้าวไข่พระอาทิตย์คือการเอาข้าวลงไปผสมในไข่เหมือนที่เราจะเจียวไข่ใช่ไหมคะแต่เราเอาข้าวใส่ลงไปด้วยไม่ต้องทอดแล้วเอามาใส่ข้าวใช่ไหมคะเราเอาข้าวใส่ลงไปในไข่เลยอันนี้เป็นอาหารของพระราชารัชกาลที่เก้าของเราที่สิ้นพระชนม์ไปแล้วนั่นเองอ่าเป็นสูตรเฉพาะเลยนะคะข้าวพระอาทิตย์อ่าต่อไปข้าวต้มยำข้าวยำแหนมข้าวทอดต่อไปข้าวผัดอเมริกันว้าวน่าทานทุกอันทุกเมนูเลยใช่ไหมคะเด็กๆต่อไปเลยค่ะต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับขนมที่ทำจากข้าวกันบ้างนะคะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะอันนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะอ่าเขาเรียกว่าข้าวแต๋นอ่าข้าวแต๋นน้ำแตงโมข้าวเหนียวแก้วข้าวเหนียวแดงข้าวต้มมัดอ่าข้าวต้มมัดมีในไส้มีกล้วยและก็ถั่วดำแล้วก็มีวัตถุดิบก็คือข้าวเหนียวนั่นเองค่ะห่อด้วยใบตองนะคะต่อไปข้าว เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ข้าวหลามเก่งมากค่ะ ต่อไปข้าวเหนียวปิ้ง อ่า มีข้าวเหนียวแล้วมีไส้อยู่ข้างในนะคะ ต่อไปข้าวเหนียวสังขยา อันนี้คือเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ข้าวตังหน้าตั้งนั่นเองค่ะ น่าทานมากเลยนะคะเด็กๆ และข้าวเหนียวเปียกลำไย น่าทานหมดทุกเมนูเลยใช่ไหมคะ หาทานได้ง่ายมากและวิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆไปหาซื้อรับประทานดูนะคะ โอเคสำหรับงานศิลปะวันนี้นะคะ เมล็ดข้าวสีทอง วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ บทขอบเอ่อเขียนตามรอยปะอาหารและขนมที่ทำจากข้าว และก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะเด็กๆ ต่อด้วยแบบฝึกหัดภาษาไทย แบบฝึกหัดภาษาไทยวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำที่สะกดด้วยสระแอะ อ่ะมาดูตัวอย่างคำนะคะ และสะกดว่าลอแอะและ และสะกดว่าลอแอะและเก่งมากเลยค่ะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัว C C cat แมว สะกดตามครูนะคะ C A T cat แปลว่าแมว C A T cat แปลว่าแมว เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลข สามสิบเอ็ด อาราบิก สามสิบเอ็ด ไทย และก็คำว่า สามสิบเอ็ด ค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนชื่อกันด้วยนะคะ ฝึกจำตัวเลขจำตัวหนังสือที่เราเขียนไปด้วยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ